สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Fuukana-TV กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในครั้งนี้เราจะมาสรุปรวบยอดนะครับ แล้วก็จะนำดับหูฟังแต่ละตัวนะครับว่าผมคิดว่าในปัจจุบันตอนนี้มันควรจะอยู่ใน rank ไหนนะครับ แล้วก็ตัวไหนมันยังน่าเล่นอยู่บ้าง หรือว่าตัวไหนที่อาจจะไม่ผ่านในปี สองพันยี่สิบ นี้แล้วนะครับ เพราะว่าหลายๆตัวเนี่ยก็ถูกรีวิวไปในตั้งแต่ปี สอง ปีที่แล้วแล้ว เราจะมาดูกันว่าแต่ละตัวที่รีวิวไปทั้งหมดเนี่ยมันมีตัวไหนที่มันยังน่าเล่น ผมยังชอบ หรือแบบมีตัวไหนที่ผมรู้สึกว่ามันยังรู้สึกโอเค หรือว่ามันไม่น่าซื้อในปัจจุบันแล้วนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะตกรุ่นแล้ว เดี๋ยวไปดูกันทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดที่ผมมีอยู่ในตอนนี้นะครับ ที่มีอยู่บนหน้าจอเนี่ยจะมีเป็น akg ของ Samsung นะครับ มี as16 นะครับของ เค แซด มี kinera bd005 อันนี้เป็นเวอร์ชันหนึ่งนะ แต่ว่าน่าจะพูดถึงเวอร์ชันสอง ได้ มี es3 es สาม ของ เค แซด ของ เค แซด อีกมี es โฟร์ มี จี วาย ศูนย์ เก้า นะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์ส่งมาให้ครั้งหนึ่ง แล้วก็มี hifiman he four xx อันนี้มันภาพมันจะเอ็นหน่อยนะครับ ก็คือตัว เจ บี วัน ของช่างจับนะครับ ที่ส่งมาให้ มีก้านยาวนะครับ จากเบสหนัก มีอ่า ksc เจ็ดสิบห้า X ซึ่งก็เหมือนกับตัวของ เจ็ดสิบห้า ธรรมดา อันนี้เป็นของ Koss นะครับ ตัวนี้เป็น Shiroyuki Moondrop นะครับ ของ Moondrop เป็น Earbud อ่า nicehck นะครับ nx7 pro มี grado sr eighty e ตัวนี้เคยรีวิวไปเมื่อต้นๆเลยนะครับ แล้วก็มี tfz queen มี ve monk plus นะครับ เดี๋ยวนี้จะพูดถึงรวมตัวของ Balance ไปด้วยนะครับ เพราะมีทั้งสองเวอร์ชันนะ แล้วก็ vido earbuds นะครับ มี zs สิบ นะครับ ของ KZ zsn รุ่นแรกเลยนะครับ zst แล้วก็ zstx นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทั้งหมดเนี้ยมันมี rank ที่อยู่ในลำดับไหนบ้าง ซึ่งผมก็จะมีตั้งแต่ S เป็นถึง No นะครับ ใน rank นี้อาจจะรู้สึกว่าไม่ถูกโฉลกกับแต่ละคนบ้างนัก ยังไงก็เก็บเอาไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันก่อนเลยนะครับสำหรับตัวแรกเนี่ย akg ของ Samsung ตัวนี้เนี่ย akg Samsung เนี่ยมันเป็นตัวที่มันไม่ได้จะหาได้ในแบบทั่วไปนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งเป็นของปลอมก็เยอะ หรือว่ามันต้องไปหาจากพวกมือถือที่มันแถมมานะครับ ของพวก Samsung อะไรพวกนี้ ซึ่ง Samsung เนี่ยสำหรับตัว akg ตัวนี้ผมก็ แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าในตอนแรกมันก็เสียงมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหวือหวาอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าหลายๆคนที่ชอบในเสียงแหลมเนี่ยอาจจะชอบกันมาก เพราะว่าเสียงแหลมกับตัว sub bass ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ มีความเด่นนะครับ ก็คือมี sub bass ที่หนา แล้วก็มีปลายที่ค่อนข้างแหลมใส แล้วก็มีความ aggressive หน่อยๆ แต่ว่าด้วยความเห็นส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าตัว เอ เค จี ตัวนี้มัน ค่อนข้างที่จะเป็น หูฟังที่มัน มีเบสแต่มันมีความรู้สึกมันแห้งพอสมควรครับ มันออกไปทางโปร่งมากไปสักนิดนึง ทั้งที่มันเป็นแบบ ที่เรียกว่า in-ear แล้วด้วยเนี่ยนะครับ จริงๆมันคือ in-ear แหละ มันไม่ได้เป็นกึ่ง earbud ด้วยซ้ำนะครับ มันเป็น in-ear แล้ว ด้วยความที่ว่ามันเป็น in-ear แบบนี้ แล้วมันมีความรู้สึกว่ามันโปร่งมากเกินไปเนี่ย ผมคิดว่า เวลาฟังเนี่ยมันรู้สึกค่อนข้างที่จะแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมทั้งหมดในตอนนี้ที่ผมคิดนะ ผมคิดว่าตัวนี้มันอยู่ใน category ที่ว่าประมาณสัก C นะครับ C หรือ D เนี่ย แต่ว่าผมคิดว่าคุณภาพของเขาเนี่ยคือพอได้ พอได้ ไม่น่าแย่กว่า D นะครับ D นี่คือเกือบจะตกรุ่นแล้ว คือแบบไม่ไม่จำเป็นต้อง แทบไม่จำเป็นต้องซื้อแล้ว สำหรับคนที่แบบว่ายังใช้รุ่นเก่าอยู่ก็ก็ยังพอใช้ได้อะไรประมาณเนี้ย แต่ C นี่คือแบบยังพอได้อยู่นะครับ อันนี้เป็นหูฟังที่ค่อนข้างจะเฉพาะทางนะครับสำหรับตัวของ เอ เค จี สำหรับ Kinera นะครับ Kinera bd005 เนี่ยผมคิดว่า มันเป็นหูฟังเฉพาะทางอีกตัวหนึ่ง แต่ว่า พอมานึกๆดูแล้วนะครับ จากที่ลองใช้งานมาเนี่ย ตัวนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับหลายๆคนที่ชอบ หูฟังในแบบแนวที่มันเบสมันมีค่อนข้างเยอะ แล้วก็ รายละเอียดต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ามันฟังได้นานนะครับ body ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะบาง แล้วก็เบาใส่ได้นานนะครับ แต่ว่าตัวเรื่องของสายหรือ เรื่องความทนทานเนี่ยผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่สักหน่อยเพราะว่า ในความเห็นของผมเนี่ย เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยทน นะครับ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าขั้วมันหลวมง่ายนะครับ อันนี้ผมมีประสบการณ์โดยตรง ซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าตัวของเวอร์ชันสองเนี่ยเขา ได้ปรับปรุงหรือยังนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าเสียงมันค่อนข้างที่จะผ่าน นะครับ มันฟังง่ายฟังสบายแล้วก็ไม่ คือไม่ได้เน้นรายละเอียดแต่ว่ามันฟังได้นานมากๆนะครับ เพราะว่ามันตัวทั้งเบาแล้วก็เสียงมันดี อันนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ ผมให้ B เลย ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับใครหลายๆคนแล้ว สำหรับตัวของ Kinera นะ เพราะว่ามันมีราคาที่ถูกมาก ในความที่ว่ามันสามารถหาซื้อได้ในไทย แล้วก็ มีประสูตรรับประกัน แล้วก็คือบริการหลังการขายดีอ่ะ Kinera เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโอเคมากสำหรับคนที่ต้องการหูฟังที่แบบฟังง่ายๆสบายๆนะครับ ต่อมาผมจะพูดถึงสองตัวด้วยกันนะครับ สองสาม ตัวนี่แหละ น่าจะต้องรวมกันหน่อยนะครับ ก็คือตัวของ อี เอส สาม อี เอส สี่ แล้วก็ ZST รุ่นแรกนะครับ ทั้ง สาม ตัวนี้เนี่ยผมขอจัดให้มันอยู่ในแบบ D ละกันนะครับ เพราะว่าเป็นหูฟังที่ค่อนข้างตกรุ่นแล้วนะครับ ราคาเนี่ยถึงแม้มันจะถูกก็จริงแต่ว่าถ้าโดยคือความระยะห่างของราคาเนี่ยในพวกตัวรุ่นนี้ใน เค ซี พวกรุ่นแรก Gen หนึ่งเนี่ยไปจนถึงเกือบ Gen สองเนี่ยมันเหมือนแบบมันไม่ค่อยคุ้มค่าแล้วนะครับสำหรับราคาที่ว่ามันได้ขายต่อมือสองก็คือแบบเหมือนขายทิ้งนะครับพูดกันตามตรงเสียงของมันเนี่ยคือพอได้นะผมชอบตัว อี เอส สาม พอพอสมควรเลยนะในสมัยก่อน อี เอส สี่ เนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบมันแล้วเพราะว่ามันให้ทุกอย่างเยอะก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปดูรายละเอียดของเสียงจริงๆเนี่ยพวกยี่ห้ออื่นให้ดีกว่าเยอะนะครับแล้วก็มีรุ่นที่มันให้ดีกว่าอย่างตัวของ ZSTX เนี่ยซึ่งมันดีกว่าเยอะคือถ้าพูดโดยรวมถึงสามตัวนี้ผมคิดว่าตัวสามตัวนี้ค่อนข้างที่จะไม่ไม่ค่อยคุ้มค่ากับราคามันแล้วเพราะว่าไอ้สายของมันเนี่ยสายค่อนข้างที่จะเก่าแล้วก็คือด้วยลักษณะความเป็น เค แซด เนี่ยมันคือในราคา สองสามร้อย เนี่ยมันมีรุ่นที่มันดีกว่าเยอะแล้วก็คือบริษัทมันเองมันก็พัฒนาเรื่อยๆนะครับไอ้รุ่น Gen หนึ่งเนี่ยไม่ค่อยดีละผมคิดว่ามันมีตัวที่มันตัวเลือกที่ดีกว่านี้เยอะในสามตัวนี้ขอให้เป็น D ไปก่อนถ้าได้ก็เหมือนแบบเอาไว้ซื้อใช้แบบเล่นๆมากกว่านะครับ จี วาย ศูนย์ เก้า จี วาย ศูนย์ เก้า เนี่ยมันบอกก่อนว่าเป็นของที่ได้มาจากจีนเหมือนกันเป็นแบรนด์ที่ไม่น่าจะรู้จักในไทยเท่าไหร่เพราะว่าไม่มีใครพูดถึงเลยเป็นหูฟังแบบ V-shape ที่เบสหนักเสียงแหลมค่อนข้างที่จะสากนะครับผมให้เป็นดีแล้วกันแต่ว่าของแถมที่มันให้มาข้างในค่อนข้างที่จะคือถ้าพูดกันตามตรงคือดีกว่าหูฟังเยอะเพราะว่าตัวหูฟังเนี่ยมันผมว่าเฉยๆนะครับแต่ว่าตัวจุกที่เขาให้มามันเป็นจุกแบบเดียวกับตัวรุ่นของ เอ อี ที ศูนย์ เก้า มั้งหรือ ศูนย์ เจ็ด เนี่ยผมไม่แน่ใจซึ่งมันสามารถที่เอาไปใช้กับหูฟังตัวอื่นได้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้ไอตัวจุกที่มันแถมมากับพวกของแถมของ จี วาย ศูนย์ เก้า เนี่ยก็ไปลองดูนะครับต่อมาอีกตัวหนึ่งที่เอารุ่นที่มันดูน่าจะโอเคกว่านี้หน่อยนะตัวอย่าง Vido นะครับ Vido เนี่ยผมให้สักผมให้สัก B แล้วกันเพราะว่า Vido เนี่ยมันราคาโดยปกติเนี่ยถ้ารวมส่งถ้าได้ส่งฟรีเนี่ยอยู่ประมาณสี่สิบบาทนะครับถูกถูกจัดเลยแล้วก็คือเสียงที่ได้เนี่ยคือมันน่าจะเป็นตัว earbud ที่เบสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในความเป็น earbud ของมันเนี่ยเยอะกว่าพวกรุ่นอย่าง ve monk หรืออะไรพวกนี้อีกแล้วก็ได้ในราคาที่ไม่ถึงร้อยอย่างเงี้ยผมคิดว่าคืออันเนี้ยซื้อไปให้ใครใช้ก็ได้นะครับถูกมากเอาไว้สัก B แล้วกันนะครับคือมันไม่ถึงว่าคุณภาพอ่ะมันก็ตามราคาของมันแหละสายแม่งโคตรกองแก๊งแต่แบบว่ามันก็พอได้มันก็พอฟังได้ดีกว่าพวกไอ้หูฟังแถมมือถือสมัยก่อนอีกนะครับก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแหละต่อมาดูตัวที่ใกล้เคียงกับนี่อย่างที่บอกก็คือ ve monk Plus นะครับ ตัวนี้เนี่ย คุณภาพการประกอบเนี่ยจริงๆ แทบไม่ต่างกับ Vido เลย เพราะนั้นผมขอให้ C แล้วกัน เรื่องเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะออกไปทาง V shape นะครับ อาจจะมีความที่ว่ามันกลมกล่อมมากกว่าตัว Vido ตรงที่แบบเบสมันน่าจะมีความอิ่มมากกว่า ในแง่ของความว่ามันค่อนข้างที่จะ เอ่อไม่โดดเด่นแบบว่าไม่ไปทางย่านใดย่านหนึ่งเยอะ มีความ V shape แบบประมาณหนึ่งแล้วก็แบบแหลมไม่ได้แบบสากอะไรมาก แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเฉพาะทางอยู่นิดนึงตรงที่ว่า ตัวบิวของมันเนี่ย เอ่อแยกกับ Vido อีกนะครับ ตรงที่ว่า ไอตัว shell ของมันเนี่ยมันมีความที่มันเป็น microphonic สูง สายก็ microphonic สูงเหมือนกัน แต่ว่าตัว driver เนี่ยเห็นเขาบอกว่าเอาไปจูนกันหลาย ๆ ค่ายเนี่ย พวกคนไทยหรือแบบต่างชาติก็เอาไปจูนกันก็มีเยอะ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ ตัวของ ve monk เนี่ยมันก็ยังมีคนที่มันเล่นกันอยู่ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเล่นเนี่ยมันทำให้ มันไม่ใช่หูฟังที่แบบว่าคนทั่วไปเนี่ยมันจะเอาไปใช้กันในแบบที่มันเป็นสต็อก นะครับ เอาไปใช้แล้วแบบว่าเป็นทางเฉพาะทางเอาไปแต่งเอาไปทำนู่นทำนี่เยอะเกินไป นะครับทำให้ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าเอาเป็นเฉพาะทางแล้วกันประมาณสักสี่ นะครับ แต่ว่าราคาของมันเนี่ยก็ถือว่าถูกนะ แล้วก็หาในไทยได้ค่อนข้างที่จะ ไม่ยากนะครับ มีประกันให้ด้วย อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ Shiroyuki Moondrop อืม ชิโรชิโรยุกิ Moondrop ตัวนี้มันพูดยากใช่ไหมเลยตัวนี้เนี่ยไม่เชิงว่าเฉพาะทางสักทีเดียวเพราะว่า ตัวนี้เนี่ยสายคุณภาพดีกว่า เสียงโดยรวมผมชอบมากกว่าตรงที่ว่าเบสมัน น้อย น้อยในที่นี้หมายความว่ามันโปร่งกว่า มีความใสในแบบช่วงปลายปลายเสียงอะไรพวกนี้มีเยอะกว่า แต่ว่าช่วงปลายเสียงมันก็จะ กุดเหมือนกันหมดนะครับ ทั้งตัวของ Vido ตัวของ ve monk ตัวของไอ Shiroyuki เนี่ยมันเสียงใสไปปลายแบบสุดปลายมัน drop หมด แต่ว่าด้วยความโปร่งด้วยความสบายในการใส่รายละเอียดต่างๆ แล้วก็ตัวคุณภาพการประกอบเนี่ย ราคาใกล้ๆกับ ve monk แบบ ต่างกันแบบบางทีก็ไม่ถึงร้อย แล้วก็ได้สายที่ดีกว่า ได้สายที่แบบไม่มี microphonic ตัวบิวตัวพลาสติกอะไรที่มันแน่นกว่า มีความแข็งกว่า ไม่ ก้องหู มีฟองน้ำที่หนากว่า แจ็คอะไรดีกว่าหมดนะครับ ตัวประกอบมีกล่องกระป๋องแบบโง่ๆมาให้หนึ่งอันไว้ใส่ ดีกว่าครับ อันนี้ดีกว่า อันนี้ผมให้คือให้เหนือกว่า Vido ด้วยนะครับ คือถ้าใช้อะไม่ได้คิดอะไรมากไอไอ Shiroyuki เนี่ย โอเคแหละ ก็ให้สัก B แล้วกันนะครับ แล้วก็อยู่เหนือกว่า Vido หน่อยนะครับ เพราะว่า คุณภาพมันค่อนข้างที่จะโอเคกว่า เอาตัวที่ผมผิดหวังนิดนึงแล้วกัน ตัวนี้เนี่ยเฉพาะทางมากซะจนหาหาคนซื้อยากอะแต่ถามว่ามีคนซื้อไหมซื้อนะ ตัวของก้านยาวนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้เป็นไอ้หูฟังคนไทยนะครับ คืออย่างน้อยเขาบริการดีตรงที่ว่า คือถ้าเกิดว่ามันมีพวก defect หรืออะไรอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะส่งคืนแล้วเดี๋ยวเขาก็จะส่งไอ้คืนค่าไอ้ค่าส่งกลับมาให้ด้วย อันนี้ก็คือว่า support ดีมาก แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นแบบหูฟังโมจากแบบ Earpods ของ Apple แล้วก็เอาไปทำเสียงให้มันมีเบสที่ค่อนข้างหนา แล้วเขาบอกว่ามันอุ่น มีความหนา มีฟังไม่เสียดแหลมอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วผมคิดว่ามันออกไปทางอับ โคตรอับเลย คือแบบฟัง detail อะไรเงี้ยไม่ไม่ออกเลย ฟังเอาสนุกก็ก็ไม่ได้ เพราะไม่ได้ยินรายละเอียด ผมเป็นในทางนั้นมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวของก้านยาวเนี่ยไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่ นอนฟังสบายอย่างเดียวครับ เพราะว่ามันไอ Earpods เนี่ยมัน shape ค่อนข้างที่จะเข้ากับหูได้ง่ายนะครับ แต่มันก็เป็นหูฟังแบบเอามาทำโม เพราะฉะนั้นมันก็คือพอได้นะ แต่ว่าหาหาลูกค้ายาก ผมคิดว่า ถึงแม้ว่าจะมีการซื้อเยอะ เพราะน่าจะเป็นเรื่องของการที่เขาเอาไปโฆษณากับพวกแบบตามยูทูบเบอร์ช่องใหญ่ๆนะ ก็เลยแบบว่ามีคนสนใจตัวนี้เยอะ ผมให้ดีแล้วกันนะครับ ต่อมา <laughs> แม่งแม่งมียังยังไม่มีตัวไหนขึ้น A กับ S เลยเนี่ย แล้วผมเลื่อนทำไมวะเนี่ย ชิบหายละ เอาตัวที่มันดูเหมือนจะดีหน่อยแล้วกัน <laughs> เชื่อเอาเอาตัวที่บ่นให้หมดกัน เอ่อ แซด เอส สิบ นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เฉพาะทางอีกแล้ว มันมันหลายสาย แต่ แซด เอส สิบ เนี่ยจริงๆตัวเสียงของมันนะ มันโอเคนะ ก็ไม่แย่ตรงที่แบบ ตัวนี้มัน V-shape ค่อนข้างหนักนะครับ ยังหนักอยู่แต่ว่าไอ้เบสของเขาเนี่ย มันแน่นแล้วก็มันมีความที่ค่อนข้างที่จะฟูแล้วก็ไอ้ฟังได้แบบโอเคอะคือถ้าชอบพวกเรื่องเสียงแบบรายละเอียดของเบสอะไรเงี้ยตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็รายละเอียดเยอะ ตัวปลายเสียงก็พอได้ คือแทบไม่สากเลย เท่าที่จำได้ ตัวเสียงกลางเนี่ยค่อนข้างที่จะจมคล้ายๆกับตัวของ อี เอส โฟร์ ใครๆก็ก็เทียบกันนะครับว่าตัวนี้เป็น อี เอส โฟร์ ในแบบที่อัพขึ้นมาแล้วในราคาที่แบบต่างกันประมาณพันหนึ่งอ่ะ เออ ถ้าคิดกันในแง่ว่ามันซื้อในปีนี้ใช่ไหม ปลายปีแล้วเนี่ย ผมขอไปดีแล้วกัน แต่ว่ามันอยู่ในลำดับที่สูงสุดแล้วกันสำหรับดีก็คือ ถ้าหาราคาถูกๆซื้อได้ก็ซื้อนะครับ แต่ว่ามันมีรุ่นที่ดีกว่านี้แล้วก็คือตัวของ แซด เอส สิบ Pro แก้เรื่องใหญ่ที่สุดของตัวนี้ก็คือเรื่องของ body ที่ค่อนข้างที่จะใส่ยาก ไม่ค่อยเข้ากับหูเท่าไหร่นะครับ ขนาดกับผมยังไม่ค่อยเข้าหูเลย ท่อนำเสียงก็สั้น หาจุกใส่ก็ยาก จุกที่ดีที่อยากจะใส่ก็ใส่ไม่ได้ เพราะว่าท่อมันสั้นเกินไป ท่อนำเสียงขนาดของมันนะครับ ความยาวของมันมันสั้นเกินไปสำหรับจุกที่มันแบบทำมาแบบที่มันพรีเมียมกว่าของแถมที่มันให้นั้นเอาไปดีแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ อีกตัวหนึ่งที่น่าจะไม่น่าซื้อเท่าไหร่แล้ว แต่ก็ยังพอได้ ถ้าเกิดว่าหาถูกก็คือตัว แซด เอส เอ็น ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Gen สอง ของ เค แซด ละที่ทำออกมาแบบเป็นขั้วของมันมีไอ้พลาสติกเป็น housing หุ้มรอบๆอ่ะคือทำให้ทนขึ้น แต่จริงๆก็ไม่ทนขึ้นเท่าไหร่นะครับ ถ้าพูดตามตรง เพราะว่ามันก็แตกอยู่ดี เพราะว่าผมมีไอ้ตัวที่เป็น gen เนี้ยที่มันเป็นขั้วอย่างเงี้ยมันก็แตกใช้ไปนานๆมันก็แตกอยู่ดี แต่เรื่องเสียงของ ZSN เฉยๆอะนะ มันคือมันเหมือนว่ามันจะออกมาแก้ให้ว่า เค แซด มันมีรายละเอียดของเสียงแหลมเพิ่มขึ้น มีเบสที่มันพอได้แบบอารมณ์เหมือนเป็นตัวอัปเกรดจาก ZST รุ่นแรกอีกทีหนึ่งแต่ว่าไอ้นี่ก็มีปัญหาตรงที่ผมคิดว่าไอ้ตัวไอ้อะคูสติกข้างในอ่ะเวลามันดีไซน์ออกมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเสียงออกไปทางเหล็กๆอ่ะคือแบบมันเหมือนเป็นโทนแบบสังกะสีมันเหมือนแบบมีความเอ็กโคของพวกเสียงเหล็กอะไรพวกนี้หน่อยนึงแล้วแก้ยากนะครับคือถ้าเกิดว่ามันออกมาเป็นจุดประมาณอย่างเงี้ยมันจะแก้ยากมากคือแบบไม่มีอะไรแก้ได้เลยถ้าเกิดว่ามันไม่ดีไซน์ใหม่หรือแบบจูน driver ใหม่หรือทำ body ใหม่อะไรอย่างนั้นก็เลยเป็นว่าทุกคนตอนนี้ไปเล่นเป็น ZSN Pro X กันหมดแล้วแม่งคือรุ่นที่สามแล้วอะคือแบบแม่งเปลี่ยนอะไรเยอะแยะคนก็จะถามกันอยู่เรื่อยว่าทำไมไม่แบบว่าคืออยากดูรีวิวของ ZSN Pro X อย่างเงี้ยผมไม่สนใจแล้วครับเอาจริงๆมันไม่มีประโยชน์แล้วผมว่าไปซื้อรุ่นอื่นดีกว่าถ้าเกิดว่าในซีรีส์ของ ZSN นะนะขออีกตัวหนึ่งแล้วกันที่น่าจะเป็นตัวสุดท้ายที่คิดว่าแย่ละอันนี้คิดว่าแย่จริง <laughs> ก็คือ เอ็น เอ็กซ์ เจ็ด Pro นะครับจากไอ้ เอส ซี เค ไน เอส ซี เค เนี่ยตัวนี้อย่าตอนนั้นเนี่ยผมยืมน้องคนนึงมาที่เขาเป็นคนที่ตามจากเพจใน Facebook อยู่นะครับขอบคุณมากนะครับที่เขากล้าให้ยืมอ่ะ <laughs> แล้วในกลุ่มตอนนั้นเนี่ยใครๆเขาก็แบบพูดถึงกันมากเป็นแบบเป็นประจำของกลุ่มนี้เลยที่แบบว่าพอมีคนซื้อมาแล้วบอกว่าโหตัวนี้นะแบบต้องลองเองอะไรอย่างเงี้ยนะสรุปลองเองแล้วเป็นไงครับไม่ไหวฮะ <laughs> คือมันแหลมเกินคือแบบมันมันจะมีแหลมในระดับที่แบบว่าแหลมเพื่อเอาฟังเอารายละเอียดก็คือว่ามันดึงมันขุดเพลงให้มันแบบว่ามีความลักษณะที่ใสเกินกว่าความเป็นจริงจนแบบว่ามันพอที่จะฟังเอารายละเอียดพวกย่านสูงได้กับสูงจนแบบสูงหาพระแสงอะไรอย่างนี้เอาอย่างนี้ดีกว่า เอ็น เอ็กซ์ เจ็ด Pro ตัวนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นคือมันจะไปสูงอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะครับแล้วเบสของมันเนี่ยมันมีฟิลเตอร์ให้เปลี่ยนสามอันใช่ไหมมันย้อนแย้งที่ว่าฟิลเตอร์แหลมเนี่ยมีเป็นฟิลเตอร์ที่ทำให้แหลมมันมีความ peak น้อยลงมากที่สุดคือมันเหมือนมันปรับไอ้ย่านของมันให้มันแบบว่าขึ้นหรือลงมาเนี่ยแหละผมจำไม่ได้ละทำให้แหลมของมันยังพอฟังได้แต่ว่ามันก็ยังมีความ peak ที่มากเกินไปกับการฟังแบบจริงๆอยู่ความเป็น V-shape เนี่ยกลางค่อนข้างที่จะหายเยอะรายละเอียดหายเสียงร้องเนี่ยมันออกไปทาง peak มากกว่าใสลอย peak เลย peak เหี้ยๆเลยนะครับแล้วเบสเนี่ยผมคิดว่าเบสมันมีตัวอื่นที่มันดีกว่านี้เยอะตรงที่แบบเอ่อ mid bass มันเยอะแต่ว่าไอ้พวก sub bass อะไรเงี้ยมันแทบหาไม่ได้เลยมันรู้สึกมันแห้งนะครับแห้งแล้ว peak ด้วย ตัวนี้นี่อย่าหาทำครับ อย่าไปซื้อนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้น <laughs> คือใครที่ขายต่อแต่นี้น่าจะยากแล้วแหละ เพราะว่าเพราะว่าเทรนมันได้ตายไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ คนก็ไปหายกันตัวอื่นแทนแล้วรู้สึกว่าไอ้ เอส ซี เค เนี่ยมีตัวอื่นอยู่อีกนะครับ โอเค ตัวที่มันแย่ๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วแหละ มันก็ไม่แย่นะ เอาจริงๆ คือไม่ไม่ได้หมายถึงว่ามันแย่ไปทั้งหมดนะ คือมันมีเฉพาะทางของมันครับสำหรับคนที่เลือกใช้เนี่ยมันมีอยู่นะ แต่ว่าไม่ใช่พวกนี้นะฮะ ต่อมาน่าจะเป็นตัวที่ดีบ้างละ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันพูดง่าย เอ่อ ZSTX ครับ เอา A ไปเลย เพราะว่าไอ้นี่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับ แล้วไอ้ ZSTX เนี่ยดีกว่าตัวของ เอ็น เอ็กซ์ เจ็ด Pro แบบเยอะมากในราคาที่แบบเหมือนต่างกันประมาณ สิบ เท่าอ่ะ เอ็น เอ็กซ์ เจ็ด Pro ออกตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ สามพัน มั้ง แต่ว่าตัวของ N เอ่อ ZSTX เนี่ยออกมาราคาเท่ากับตัวรุ่นแรกที่มันออกมาเป็น ZST แล้วมันแก้ทุกอย่างเลย แก้ว่าเบสมันแห้ง มันก็มีความแบบอิ่มขึ้นหน่อยนึง กลางที่มันแบบว่า V shape ลงไปแบบไม่ได้ยินรายละเอียด จนแบบมันโหวง มันก็ไม่โหวงมากขนาดนั้นแล้ว แล้วก็แหลมที่ค่อนข้างที่จะค่อนข้างเคลียร์นะครับ ในสำหรับตัว บี เอ ตัวเดียว จูนมาค่อนข้างดีมากอะ่ะ คือแบบว่าไปเล่นไอ้ เอ็น เอ็กซ์ เจ็ด Pro เนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้นี่ดีกว่าเยอะนะครับ ในราคาแค่หนึ่งส่วนของ เอ็น เอ็กซ์ เจ็ด Pro ตัวนี้ดีมากนะครับ ไม่ต้องพูดอะไรมาก ตัวจุกอะไรพวกนี้เขาก็แถมมาดี คือไม่ต้องไปอัปเกรดอะไรเลยสำหรับคนที่เล่นแล้วแบบไม่รู้เรื่องของ Audiophile มากเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ดีมาก บางทีอยากจะขึ้นเอาไป S เลยอะแต่ว่าผมยังไม่เคยลองตัว zsn pro X อะไรนั่น ผมเลยยังไม่ขอขึ้นไปถึงตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ประจำด้วยนะครับ ไอ้ rank S เนี่ยถือว่าใช้ประจำแล้วกัน ต่อมานะครับ ตัวของ เค เอส ซี เจ็ดสิบห้า ไอ้นี่เป็นเฉพาะทางที่ค่อนข้างเสียงดีมาก เสียงดีมากแต่เฉพาะทางประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่าสายนี่มันบางสำหรับตัวของไอ้เวอร์ชั่นที่มันสั่งจากต่างประเทศนะ ถ้าของไทยเนี่ยมันจะแพงกว่าอยู่ในราคาระดับประมาณพันต้นๆ แต่ว่าถ้าสั่งจากนอกเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณแปดร้อยนะครับ ไม่โดนภาษีแล้วก็ได้ไมค์ได้อะไร แต่ว่ามันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าตัวนี้เนี่ยเสียงแหลมของมันเนี่ยถ้าเกิดว่าเปิดหนักมากๆเนี่ยคือเปิดดังๆอ่ะมันค่อนข้างที่จะพีคค่อนข้างสูงนะครับสำหรับคนที่ไม่ชินนะคือมันไม่ใช่หูฟังที่เอาไว้ฟังแบบระดับความดังสูงมากขนาดนั้น เพราะว่าเบสมันแทบไม่มีนะครับตัวนี้แต่ว่าความโปร่งความกว้างเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะเลยคือกว้างจนไม่รู้ว่าแบบว่ามันแยกชิ้นดนตรีเนี่ยค่อนข้างยากแล้วเพราะว่ามันโปร่งเกินไป คนเขาชอบเทียบกันว่ามันเหมือนเป็นเสียงแบบหูฟัง full size ตัวหนึ่งในรูปแบบ clip-on ที่แบบว่าเอาเอาลำโพงมันหนีบหูเฉยๆอ่ะก็ถือว่าดีแหละสำหรับเจ้าตัวเนี้ยอันนี้ผมให้ B เลยแต่ว่ามันค่อนข้างเฉพาะทางอยู่เหมือนกันนะ ตัวไหนก่อนดีเอา earbud แล้วกัน Earbud เนี่ยคืออันนี้เนี่ยบอกกันว่ามันเป็นตัวที่ทางสปอนเซอร์เขาส่งมาให้นะครับก็คือตัวของ เจ บี วัน ของช่างจ๊อบเป็นหูฟังในแบบของฝีมือคนไทยเนี่ยแหละที่ผมเคยซื้อไอสายอัปเกรดจากเขาเนี่ยแหละครับ คืออันนี้เนี่ย ผมคิดว่าคือเพราะว่าผมไม่ได้ลองอะไรเยอะนะตัวนี้น่าจะเป็นตัวไอ earbud ที่ โอเคที่สุดแล้วนะครับจากที่เคยฟังมาแบบทั้งหมดเลยเพราะว่าคืออันนี้เคยเอาลองให้ที่บ้านฟังแล้วที่บ้านก็ชอบช่างจ๊อบเนี่ยจูนออกมาเพื่อมันมีความเป็นแบบว่าฟังในเอารายละเอียด เบสเนี่ยมันจะไม่ได้เยอะแต่ว่ามันจะค่อนข้างที่จะสุภาพแล้วก็คือฟังได้เกือบทุกแนวแล้วก็ใน พวกถ้าฟังพวกเพลงที่มันมีความเป็น audiophile สูงๆเนี่ยมันก็พอจะ ฟังรายละเอียดในพวกปลายเสียงได้เยอะซึ่งไอ้พวก ve monk กับพวก Vido เนี่ยมันทำไม่ได้ราคาตัวนี้เนี่ยมันอาจจะแรงไปสักนิดนึง แต่ถ้าถามว่าความคุ้มค่าเนี่ยใช้ในแบบธรรมดาตัวนี้มันใช้สบายๆไหมผมว่าก็พอได้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย earbud เนี่ยสเกลของราคาเนี่ยมัน มันจะไม่ค่อย make sense นะครับนะพูดตามตรงเพราะว่ามันแล้วแต่ว่าช่างเนี่ย เขาจะวางราคาไว้เท่าไหร่ นะครับแต่ว่าคือในระดับ พันกว่าเนี่ยผมคิดว่าพอได้นะในความที่ว่าคือถ้าใช้แบบเราไม่เปลี่ยนใช้ไปเรื่อยๆจนมันพังหรือแบบอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็ส่งไปให้เขาซ่อมได้โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยด้วยนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะถือว่าดีมากนะครับสำหรับ ตัวของ เจ บี วัน ซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะมีตัว เจ บี ทู มาแล้วนะครับตัวต่อมาที่น่าจะ พูดถึงได้ก็คือตัวของ เอส อาร์ แปดสิบ อี ตัวนี้เนี่ย ผมว่าผมก็ต้องเอาไว้ A แหละ แล้วต้องเอาไว้หน้าสุดด้วยเพราะว่า ไอ้นี่นี่น่าจะเป็นตัวที่ ใช้บ่อย ช่วงแบบวันหยุดที่แบบว่าเอาออกไปข้างนอกนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมัน คือด้วยความที่ว่าไอ้ Grado เนี่ยมันเป็นสไตล์แบบมีมันมีความแฟลตประมาณนึงแต่ว่ามันจะมีความหนา คือไม่ถึงกับอิ่มอะไรมากแต่ว่ามันเป็นหูฟังที่ฟังค่อนข้างสบายถึงแม้ว่าในตอนแรกเนี่ยคือตอนที่ซื้อมาใหม่ๆเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันเสียงจัดพอสมควรแล้วก็ เบสค่อนข้างที่จะแบบมีลูกที่มันคือดูเหมือนมันจะใหญ่มากแต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแล้วมันก็โป่งนะครับเพราะว่ามันเป็น Open Back แต่ว่าด้วยราคาที่มันค่อนข้างสูงนิดนึงเนี่ยถ้าเกิดว่าไปหามือสองเอาจริงๆเนี่ยมือสองค่อนข้างที่จะดีมากสำหรับราคาที่เขาให้มานะมันตัดราคาไปได้ประมาณ สองพัน กว่าบาทแล้วเสียงนี่คือดีมากแล้วก็ไอ้บิวของมันเนี่ยมันจะดูก้องแก๊งนิดนึงเพราะว่ามันเป็นหูฟังที่ทำมือจากนิวยอร์กไม่เกิน ห้าพัน อ่ะก็เลยเป็นหูฟังตัวนึงที่ผมคิดว่าคือถ้าเกิดว่าชอบสไตล์ที่มันค่อนข้างวินเทจหน่อยๆนะไม่หน่อยอ่ะวินเทจมากแล้วก็มีความ แบบก้องแก๊งประมาณหนึ่ง ก็น่าจะชอบนะครับ แต่ว่าไอ้สายของมันเนี่ยคือแบบเอาไปฟาดใครก็ได้อะสายหนามากนะครับ ทนมันฟังได้สบาย แล้วก็ไม่ต้องไปดูแลอะไรมันมาก แค่ขออย่าให้มันสายมันหมุนไปจนมันตีเกลียวเกินไปก็พอ ก็ถือว่าเป็นหูฟังตัวหนึ่งที่ดีมากตัวหนึ่งเหมือนกัน แล้วผมก็ใช้บ่อยนะครับ เพราะว่ามันแทบไม่รู้สึกเลยว่ามันเหมือนใส่อยู่ เพราะว่ามันเบา ตัวนี้นี่ก็ดีมากเหมือนกันนะครับ ผมมา เอ เลยนะครับ ต้องให้ A เลยเนี่ย ต่อมาที่น่าจะพูดถึงคือตัวตัว Queen กับตัวของ as16 ตัวนี้เนี่ย เอางี้ดีกว่า เอาไปอยู่อย่างนี้ทั้งคู่เลย แต่ว่าผมให้ as16 เนี่ยอยู่ ข้างหน้ากว่านะครับ เพราะว่า สองตัวนี้เนี่ย มันเหมือนมันมีบุคลิกที่มันจะไปในคนละทาง แต่ว่ามันมาอยู่ในจุดเดียวกันได้ประมาณหนึ่งตรงที่ว่า as16 เนี่ยมันเป็น balance หมดเลย มันจะมีความที่แบบมันคมมันชัดมาก แล้วก็ยังพอมีเบสเหลืออยู่ ประมาณหนึ่งเลยแหละ ถ้าเกิดว่าแบบคือที่เขาเรียกว่าแบบเบสมันมาตามเพลงนะครับ เป็นหูฟังที่แบบว่ามาตามเพลงค่อนข้างมาก ส่วนใน Queen เนี่ยมันใช้ driver แค่สองตัว มันเหมือนเป็นตัวเดียวหรือไงเนี่ย แต่ว่ามันเป็นแบบว่า double magnetic อะไรของเขานะครับ ที่เป็น ที เอฟ แซด เขาทำเนี่ย เป็นตัวที่แบบว่าเบสเขาจะเยอะกว่า เสียงแหลมมันจะมีความ peak กว่าหน่อยๆในย่านหนึ่งอะ แล้วก็อะคูสติกของเขาเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันจะมีความอุ่น มีความหนามากกว่าเยอะ มีความเป็น echo หน่อยๆในตัวอะคูสติกของตัวแบบตัวอลูมิเนียมหรือเหล็กที่เขาใช้เนี่ย มันก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นหูฟังที่มันคนละรสชาติทั้งๆที่ ตัวสไตล์ของเสียงเนี่ยมันเหมือนจะมีความคล้ายคลึงกันนิดหน่อยนะครับ ตัว as16 เนี่ยมันได้ความดิบได้ความที่ฟังเอารายละเอียดเยอะมากกว่าเยอะ ในขณะที่ ที เอฟ แซด เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะครอบคลุมกับทุกแนว ถ้าต้องการที่จะฟังทุกแนวไป tfz Queen แต่ว่าถ้าเกิดว่าฟังแบบเอารายละเอียดเยอะๆ หรือฟังเอาเสียงนักร้องเอารายละเอียดพวกเสียงแหลม พวกเสียงกลางเยอะๆเนี่ยผมให้ as16 เป็นตัวชนะ ทั้งสองตัวเนี่ยมันต้องใช้ของดีๆช่วยทั้งคู่นะครับ ถึงจะรีดพลังมันออกมาได้ แล้วมันก็มีความจุกจิกที่ต่างกัน ทั้งสองตัวนี้คือดีทั้งคู่ แต่ว่าผมชอบตัวของ as16 มากกว่า เพราะว่าเพลงที่ผมฟังเนี่ยรายละเอียดเนี่ยมัน ทำได้ดีกว่าใน as16 นะครับ ต่อมาตัวสุดท้ายครับ ตัวที่น่าจะเป็นตัวที่ใช้บ่อยที่สุด เพราะว่านั่งอยู่หน้าคอมก็คือตัวของ HiFiMan เอช อี สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้มันคือไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ เพราะว่าไอตัวนี้เนี่ยเป็น Planar Magnetic ก็คือมันไม่ได้เป็นแบบว่าลำโพงแบบ Dynamic Driver แบบขยับมันใช้เป็นแบบว่าไอตัวแผ่นตัวแผ่นเหล็ก หรือว่าตัวแผ่นวงจรอะไรเนี่ยที่ว่ามันมีฟิล์มอยู่ตรงกลาง แล้วมันก็ใช้แม่เหล็กในการ ขับไอตัวแผ่นตัวเนี้ยไดอะแฟรมที่มันอยู่ตรงกลางให้มันขยับถูกดึงแล้วถูกปล่อยทำให้มันจะมีเสียงที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากตัวของ Dynamic Driver หรือว่า Balance Armature ที่อยู่ในหูฟังตรงที่ ความไวของมันเนี่ยมันไวกว่ามาก มารู้สึกว่า speed มันเร็วกว่า รายละเอียดมันมาครบนะครับ โดยที่มันไม่รู้สึกว่า มันมี distortion อะไรเยอะเท่ากับตัวของ Dynamic Driver นะครับทำให้ตัวนี้เนี่ยอยู่บนหัวผมค่อนข้างที่จะเกือบตลอด มันต้องการของประมาณหนึ่ง นะครับ ต้องการแรงขับที่ค่อนข้างเยอะ แบบพกพาเนี่ยมันใช้ไม่ค่อยได้หรอก แต่ว่า มันถ้าเกิดว่าพอที่จะฟังได้ก็พอได้ แต่ว่าผมไม่ค่อยใช้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นพกพาผมใช้ที่บ้านอย่างเดียว ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวอันดับหนึ่งของผมแล้ว เพราะว่า แพงในบ้านเราเนี่ยในราคานี้ในราคา เจ็ดแปดพัน เนี่ยมันมีตัวอื่นที่น่าเล่นไหมก็อาจจะมีแต่ว่าตัวนี้ผมคิดว่าราคามันคุ้มค่ามากกว่าซื้อในไทยด้วย ซื้อในไทยบางตัวเนี่ยมันก็ไม่คุ้มค่าเท่าตัวนี้แหละ แล้วก็ใช้ได้ค่อนข้างนาน ถึงแม้ว่าไอ้ตัวแพดมันจะเสื่อมไว แต่ว่ามันผมก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ ยังใช้มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ยังไงก็ไปลองดูได้กับตัวของ โฟร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ อันนี้อยู่ใน drop มาแหละ ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันครับจากตัวตัวนี้มันก็ดีของมันจริงๆแหละ แล้วก็นี่ก็น่าจะเป็น list ทั้งหมดนะครับของ ตัวหูฟังที่ผมใช้ แล้วก็ตัวที่อยู่ในลำดับต่างๆนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะ ไม่รู้ว่าจะสนใจหรือว่ามีอันไหนที่ถูกใจหรือว่า รู้สึกว่า โดนย่ำยีกันหรือเปล่า <laughs> นี่ผมไม่รู้เหมือนกัน โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็ถ้าใครสนใจเจ้าพวกนี้ก็ลองไปดูกันนะครับ ผมไม่ได้ให้ลิงก์อะไรตามข้างล่างแล้วนะ ก็เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวสำหรับไอ้เจ้าของในปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยน่าจะเป็นประมาณนี้แหละสำหรับแรงของผมนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับ ไม่รู้ว่าคราวหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไร ก็เดี๋ยวไว้เจอกันแล้วกันนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ